Runner Journey Present การเดินทางครั้งใหม่ของพี่หนุ่ม Runner Journey เอาตกลงจะชื่ออะไรกันแน่เนี่ย Ironman Journey การเดินทางครั้งใหม่ของ Runner Journey ที่ Ironman Barcelona กับภารกิจว่ายน้ำ 3,800 เมตร โอ้โหปั่นจักรยาน 180 กิโลเมตร และจบด้วยการวิ่ง 1 มาราธอนจะไหวไหมเนี่ย ร่วมลุ้นติดตามภารกิจครั้งนี้ของพี่หนุ่ม Running Junior สนับสนุนการซ้อมโดย M Life Shop และ Garmin by CMG ถ้าจะซื้อ Garmin เนี่ยต้องไปซื้อที่ CMG นะฮะเพราะเขาสนับสนุนพี่หนุ่มให้นาฬิกามาซ้อมนะครับ นาฬิกา Garmin นี่ดีจริงๆ แต่ถ้าจะซื้อ Garmin นี่ต้องซื้อที่ CMG อย่าลืมสนับสนุนผู้สนับสนุนของเรานะครับ และ M Life Shop สำหรับการไปตรวจวัด Heart Rate นะฮะ หาค่า VO2 Max ฮะแล้วก็มีอุปกรณ์ดีๆ อย่างปั่นจักรยานเนี่ยเขาก็ให้ยืมมา แล้วก็ซ้อมเพื่อจะไปปั่นจักรยานที่ Ironman นะฮะมาร่วมลุ้นกันดูว่าพี่หนุ่ม Running Junior เนี่ยจะทำสำเร็จหรือไม่ เอา อย่าอู้อย่าอู้ จะไหวไหมเนี่ย ร่วมลุ้นว่าจะทันคัทออฟไหมกับ Ironman Barcelona Ironman Journey ได้ที่ Runner Journey ให้เสียงภาษาไทยโดยพี่บอย Running Junior